อู้ สวย คนจับเก่ง โอ้ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ไก่ดำ นี่ เมนูมื้อนี้ผัดเผ็ดไก่ดำครับผม นี่ทำความสะอาดนะครับ นี่ ไม่ให้มันคาวนะครับ จัดการพวกความคาวออก นี่ โอ้ สุดยอดเลยอะ นี่ โอ้ ชิ้นใหญ่ กินกัน โอ้ นี่ ไข่พี่น้อง โอ้ ลาบเนาะ เขาใช้ส่วนนี้ได้ลาบแม่นบ่
นั่นแหละ
เนื้ออกมันนะ ชุบ โอ้ โอ้ หลายเติบไปเด้ เดี๋ยว คั่วพร้อมกันเลย ชึบ นี่ ไก่ดำสมุนไพรต้องคู่กับกะเพราแดง มันสิหอมนะ ขาดกันไม่ได้ ต้องคู่กัน นี่ กับกะเพราแดงเท่านั้น พริกสดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปโลดกำหนึ่ง กระเทียมครับ กำหนึ่ง อันนี้ใส่กระเทียมจีน เอาซับนี่แหละเนี่ย เอาพอหยาบๆแบบนี้ครับ แจ๋ว โอ้ เป็นระบบ สูตร มะขามเปียก เกลือ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ซอสฝาเขียว ขมิ้น น้ำตาลโรย กะเพราแดงเด้อ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน นี่ใส่ไปเด้อ คนบัดที่นี่ โอ้ สุดยอด เติมน้ำ เรียบร้อย โอ้ ไฟแรงดี โอ้ ยอดครับ กระเพราแดงใส่ลงไป คน โอ้ สุดยอดเลยนะ โอ้ สวย แจ๋ว โอ้ สุดยอดครับ โอ้ แจ๋ว โอ้โห สุดยอดเลยครับ คนจับเก่ง ชุ่มคออีกแล้ว โอ้ นี่ครับ ควันขึ้นยุ่ยๆ เลยเนี่ย เออ จ้าจ้า ว้าว หนึ่ง ว้าว อื้อหือ โอ้โห ของแท้ครับ เอาจักหน่อย จวก อู้ ว้าว อื้อหือ กระดูกกระดำ เห็นไหม กระดูกดำอ่ะ <laughs> นี่ พวงไข่น้อย น้อยอีหลี โอ้ สุดครับพี่น้อง ใส่มือดีกว่าปะ บ่ถนัด เอาเนี่ย ราดลงไป โอ้ โอ้ กระดูกดำเลย เห็นไหม อื้อหือ
โอ้
อื้อหือ ไก่สมุนไพรครับ อื้อหือ สุดยอด ไก่ดำ ไก่สมุนไพร อื้อหือ สุดของเนื้อ มันนึบๆ อื้อหือ อะไรมันเนอะ
คอเปล่า
อื้อหือ มีเอ็นใช่ไหม มันจะมีเอ็น อื้อหือ ว้าว อื้อหือ ไก่ดำ มา สุดเท่านั้น แจ๋ว
ว้าย ชุ่มคอ
ว้าย
มา กินใจมันเบิ่งก่อน
เด้อ ตับก็มี เอาตับพ่วงไปปั๊บ เออ นั่นแหละ
ตับกับใจ
ตับกับใจ ว้า อื้อหือ เป็นไง
โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บ เนี่ย ว้า
เปื่อยเลยอะ
เปื่อยเลย
โอ้ แซ่บ
มันบ่แก่ ได้อยู่
กระดูกยังดำมาเอาเบิ่ง
บึ๊บ
โอ้ ลองคอ
ลองคอ
สุดอีหลี โอ้ แซ่บอีหลี